สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอดไนน์ Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าบูหลันได้มีการโพสต์ข้อความ และก็ได้โพสต์คลิป ลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง โดยได้มีการโพสต์คลิป ที่นายชัยพลมีการพูดที่ว่า มีกำไรจากการขายสินค้า แล้วนำกำไรนั้นมาเป็นค่าใช้จ่าย เรื่องค่าทนายความ อันนี้คือเรื่องจริง ลุงต้องเก็บสะสมเงินจากการขายสินค้า เพื่อที่จะได้เงินนั้นมาดูแลทีมทนายที่เดินทางมาจากกรุงเทพ ไม่ว่าจะเป็นค่าเครื่องบิน ค่าที่กินค่าที่พัก จิปาถะ ที่ลุงกับป้าต้องดูแล นัดแรกเพิ่งผ่านไปค่าใช้จ่ายของลุง ก็คงไม่ต้องบอกผ่านไลน์นี้ว่า หมดไปเท่าไหร่ ไม่จำเป็นต้องมานำเสนอ ในไลฟ์สด หรือบอกผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ให้ทราบ แต่เป็นจำนวนเงินไม่น้อย แต่ถ้าสำหรับลุงกับป้าก็ถือว่าเยอะ เกิดมาชาตินี้ไม่รู้ว่าจะหาได้หรือเปล่า เพราะว่าลุงกับป้าก็เป็นชาวบ้าน เป็นเกษตรกร หาเช้ากินค่ำ รับจ้างทั่วไป ได้ค่าจ้างมาก็ซื้อกับข้าว ใช้จ่ายประจำวัน มันก็หมดไป มันเป็นเงินก้อน แต่จากการที่ลุงกับป้าต้องดูแลทีมงานทนายที่มาทำคดี ท่านก็อยู่ที่กรุงเทพ ท่านต้องขึ้นเครื่อง มาแล้วท่านก็ไม่ได้เดินทางมาคนเดียว ท่านมาเป็นทีม ลุงกับป้าก็ต้องดูแลทีมงานทนายทุกท่าน อย่างสมเกียรติ ซึ่งท่านเป็นทนายความที่ลุงกับป้า ได้ให้สำนักกฎหมายธรรมรังสีมาดูแล จากประเด็นนี้นั้นป้าบูหลันจึงได้โพสต์ข้อความที่ว่า หุหุเพิ่งมารู้เหรือว่ามุนีวงแหวนทำให้เสียทนายฟรีและดีที่สุดไป ตอนนั้นสลึงเฟื่องก็ไม่ได้หยิบยื่นให้กับทนาย ไม่ต้องเสียอะไร ไม่ต้องดูแลทนาย ตอนนี้มานั่งรำพึง ต้องหาเงินไว้ดูแลทนาย ทั้งค่าวิชาชีพ ค่าเดินทาง ค่าที่พัก ค่ากินค่าอยู่ ดูทั้งทนายทั้งเมียทนาย ทำไมไม่ประหยัดค่าที่พัก ด้วยการใช้บ้านพักรับรอง สี่ล้านสี่ ที่นาทีเตรียมไว้ล่ะ หรือยอมรับแล้วว่าพากันไปทำคอนเทนต์แหกตา เอฟ ซี คุณรู้อยู่แก่ใจดีว่าทุกโพสต์แขวนของอีฉันมันคือเรื่องจริงคุณห้ามได้เฉพาะคนที่ต้องรอหาผลประโยชน์จากคุณแต่อีฉันไม่ต้องการผลประโยชน์ต้องการถลกหนังหัวคนชั่วเท่านั้น ถ้าคุณกับเมียไม่ชั่ว ก็ไม่ต้องกลัว ว่าจะโดนถลกหนังหัวแต่ถ้าชั่วเตรียมตัวได้เลย หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า คอนเทนต์ขอทานอีกแล้วหรือเปล่าค่ะป้า เอฟ ซี โอนไวเตรียมตัวจ้า โคตรสตอเรื่องของแกหรือว่าจะมาหาตังอีก ตัวเฮียเห็นมันยังต้องอาย จะขำมีใครว่าอะไรไหมมีของดีอยู่กับตัวรักษาไม่ได้แล้วมานั่งรำพึงรำพันหาพระแสงอะไร นี่แค่เริ่มเดินทางหนทางยังอยู่อีกยาวไกลนัก จะสมน้ำหน้าดีไหมคนแบบนี้ เจอเข้าไปนัดเดียวออกมาโอดควรเรื่องค่าใช้จ่ายทนาย เออาเออะจะขอจะขอโถไม่อายหรือวะจำเลย กลัวจะเป็นคอนเทนต์หาเรื่องให้คนเข้าไปดูอีกครับ จัดมันเลยค่ะป้าเกลียดพวกมันที่เนรคุณทีมทนายตั้มของเรา เกลียดคำว่าชาวบ้านทุกคนก็เป็นชาวบ้านกันทั้งนั้น เขาดิ้นรนเหมือนกันไม่ได้ไลฟ์เพื่อเห็นใจให้โอนไว อย่าบ่นเองโคตรรวย เอฟ ซี คงรู้ตัวนะว่าต้องทำอะไร อย่าให้พูดมากมันเจ็บคอ อ้าวที่ผ่านมารับจ้างทำงานด้วยเหรอเห็นมีแต่ไลฟ์บีบน้ำตาขอทานเด็กไปวันๆช่างกล้าพูดเนาะว่าทำงาน ผู้ใหญ่ใจดีได้ยินหรือยังหมดไปเยอะแล้วนะโอนไวโอนไวด้วย ปันนาขอทานอีกแล้ว ไม่คิดว่าตัวเองผิดหาเช้ากินค่ำทำเหี้ยอะไรตั้งแต่น้องชมพู่ตายขอทานแดกทุกช่องทุกช่องทาง เงินบริจาคก็เอาเงินวัดก็เอาใจตรงกันเลยค่ะ คนพวกนี้มีแต่แค่นี้แหละปันนาที่บอกว่าหาเช้ากินค่ำมันทำอะไร ตั้งแต่เด็กผู้หญิงคนนั้นเสียไม่เคยเห็นบอกว่าตัวเองผิดเลย ถูกทุกอย่างเกลียดยันเงา หุหุไลฟ์ทุกครั้งพูดแต่เรื่องเงิน ติงโอนให้ทั้งชาติ ก็ไม่รู้จักจบจักสิ้น แทนที่จะอยู่มอเมาะแม่แม่สตออีกแล้วเสียดายมากๆอ้วกของกูมีค่ากว่ามึงอีก ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็เรื่องของควย จะพูดบอกเพื่ออะไร ก็ไม่ได้ออกแรงหาสักหน่อย ที่มีอยู่ซะส่วนใหญ่ก็มาจากทานน้ำใจของชาวโลกกันทั้งนั้น พูดเพื่ออะไร ให้ใครเห็นใจคะ สมน้ำหน้าของฟรีไม่ชอบ ชอบของแพง พอเสียตังค์กล้าออกมาพูดได้เต็มปากเนาะ ว่าจ่ายไปหมดไปเยอะ แต่ทำไมตอนได้ทนายตั้มทำให้ฟรี ปากอมส้นตีนอยู่หรอ ไม่กล้าออกมาพูด ว่าเขาช่วยฟรีไม่จ่ายค่าจ้าง ทำเป็นพูดเอาดีตอนที่ด่าทนาย ทำไมไม่ห้าม ตัวมันเองแหละตัวดีพอกันทั้งคู่ ตั้งแต่ชมพู่ตายไม่เห็นทำอะไรกินหรูอยู่แพง ขอทานกับ เอฟ ซี ที่หลงไหลไปวันๆ จนร่ำรวยไม่อายปาก แม่ยกกับ เอฟ ซี ควายเขาก็มีสติปัญญา และมีมันสมองที่จะคิดเป็น ใครจะมาทุ่มเทให้บริษัทเอกชนที่ถมเท่าไหร่ ก็ไม่รู้จักคำว่าพอเพียง รวยแล้วช่วยเหลือตัวเองสิ กลัวอะไรกับคดี ถ้าเราไม่ได้เป็นคนทำ กลัวอะไรกับคำกล่าวหา ถ้าเราบริสุทธิ์ใจพอ นั่งยันนอนยัน ยืนยันมันเข้าไปสิ จะต้องร้อนตัวหาพยานอะไรมากมาย เป็นเกษตรกร เป็นชาวบ้าน รับจ้างหาเช้ากินค่ำ ขอถาม ตรงไหน เห็นแต่ตลอนตลอน ทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ไลฟ์ทำคลิป รายได้จาก YouTube ได้ตั้งเยอะ แล้วจะมาบ่นอะไร อ๋อ ลืมไป บ่นให้ เอฟ ซี สายโอน ฟังเกิน เหมือนขอนี่เอง ควักเองชักเสียดาย ก็แกอยากดัง แกต้องการที่จะให้มันเป็นอย่างนั้น แกจะมานั่งอดควรทำไม ตู้ถามแกหน่อย ทนายแถวนั้นไม่มีหรือไง แกถึงพยายามที่จะหาทนายแถวกรุงเทพ ก็เพราะแกต้องให้คนเขารู้ ว่ากูนี่แหละ กูสามารถหลอก เอฟ ซี ได้ว่า ตูน่าสงสาร ตูโดนใส่ร้าย ตอนนี้ก็มานั่ง ค่าโน้นค่านี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ตูอยากขำเป็นภาษาภกิจ